ขนมหวานน้ำกะทิแตงไทย ทานทีไรชื่นใจทุกที วิธีการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะ ส่วนผสมต่างๆที่ใช้ก็จะมีดังนี้ แล้วเราก็จะไปลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะหรือว่าใช้เป็นหม้อก็ได้ ตามด้วยน้ำกะทิ ใช้เป็นกะทิกล่องหรือว่ากะทิสดก็ได้ค่ะ ที่ ห้าร้อย มิลลิลิตร แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ สองร้อยห้าสิบ กรัม ใครไม่มีจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้ แล้วก็มัดใบเตยค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ใบให้เป็นปมแบบนี้นะคะ จะได้เพิ่มความหอมแล้วก็ตัดความหวานด้วยเกลือครึ่งช้อนชาค่ะทุกคน ใช้ไฟอ่อนค่อยๆเคี่ยวน้ำกะทิ พอสุกแล้วนะคะ เราก็จะปิดเตารอให้เย็นค่ะ ทีนี้เราก็จะมาหั่นแตงไทยกันนะคะ วันนี้แม่ได้แตงไทยมาจากตลาด ลูกละซาวเดียวทุกคนค่ะ ดีใจมากๆเลย รีบซัดมาเลยค่ะ สองลูกนะคะ แล้วก็มีรสชาติที่หอมหวานมากๆเลย หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำค่ะทุกคนค่ะ ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ ว่าจะใส่มากใส่น้อย พอได้แตงไทยเสร็จแล้ว เราก็จะไปดูน้ำกะทิที่เราเคี่ยวเอาไว้เมื่อสักครู่ค่ะ ถ้าน้ำกะทิเย็นตัวแล้วก็สามารถที่จะตักราดในแตงไทยของเราได้เลยค่ะทุกคนค่ะ ใส่ลงไปเยอะๆฉ่ำๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำแข็งป่นลงไปด้วย โอ้โห ทุกคนค่ะ หวานฉ่ำเย็นชื่นใจมากๆเลย ใครชอบทานของหวานอย่าลืมเมนูนี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้แตงไทยกำลังออกเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย